วัสดียามเช้าค่ะวันนี้บรรยากาศดีนะคะ อากาศยังบ่ ฮ้อนคือจังฝนสิตกนี่แต่มันสิมาฮ้อนเฮาหรือเปล่า ค่ะวันนี้เฮาก็รอใส่บาตรพระเพิ่นกำลังมานะคะ ค่ะมีของใส่บาตรนะก็มีขนมของแม่นาฏนภานะคะเมื่อวาน ขนมไข่ค่ะกับขนม เรียกขนมอะไรนะ <laughs> ขนมเบื้องเออ เปิดเอาเลย ขนมไข่กับขนมเบื้องค่ะ นี่ซื้อมาเมื่อวานนะคะสามกล่อง แบ่งไว้กินกล่องนึงค่ะใส่บาตรวันละกล่องนะคะเนาะ เดี๋ยวไปใส่บาตรนำกันนะคะ ไป เสียเอามองนี่เลย ค่ะมาใส่บาตรกันนะคะพระเพิ่นกำลังมานะคะ มาว่ากันเนาะ <laughs> มาใส่บาตรกันนะคะ ขอบคุณแม่นภา เป็นอย่างสูงนะคะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแม่ <laughs> ค่ะเราก็ได้ใส่บาตรให้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้สิใส่มันเผาค่ะ
ไหนขนมเบื้อง เอามาหน่อยโหด
มันน้อยไง
เบื้องมันมีแคบหมู ค่ะนั่นค่ะ บ้านฮะเนาะค่ะ ใส่บาตรยามเช้ากันมานี่บรรยากาศครึมครึม เอานี่ <laughs> ละลิกละลี อ้าว ละลิกละลีไม่ได้เห็นกันทั้งวันเลยเมื่อวาน เมื่อวานละลิกละลีเมื่อวานไม่เห็นกันทั้งวันเลย ค่ะ บรรยากาศ เดี๋ยวรอแต่ฝนมานะคะ <laughs> ฝนมามันนี่ก็ชุ่มฉ่ำ มะม่วงลงพัดดกดกนะคะของยายกลมล้านลงเรือบ่หลายดอก <laughs> ค่ะ นี่ถ้าเป็นนะโอ้ยกินมาวันมาไหวเลย ดอกแห้งเป็นดอกสุดยอด ค่ะ เบิ่งบรรยากาศทางทิศตะวันออกของเฮานะคะ เป็นริ้วๆค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ